สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรนิวคาสเซิลนะครับก็จัดให้กับแฟนนิวคาสเซิลอีกครั้งนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะว่า วันนี้ผมอ่านข่าวนิวคาสเซิลนะที่แปลข่าวออกมาล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับ เรื่องราวของอ่านิวคาสเซิลนะน่าสนใจเนาะเรื่องราวของนักเตะตลาดที่เขาจะซื้อจะซื้อใครอ่ะผมรู้สึกว่าการที่สโมสรมีเงินนะครับมันสามารถจัดการหลายๆเรื่องได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเรื่องที่หนึ่งเลยโค้ชนะครับเรื่องที่สองคือการยืนยันนะครับว่า พี ไอ เอฟ เนี่ยก็คือ หน่วยอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะทีมงานของเจ้าชายซาอุครับบินซามานเนี่ยเขาจะประกาศผลวันไหนนะครับเรื่องราวของการเซ็นสัญญาแบบเป็นทางการแบบจบจริงๆนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยมีวันที่เปิดเผยในข่าวนี้แล้วนะครับส่วนเรื่องราวของการเสริมทัพนักเตะนะครับยังคงมีออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องลองสตาฟอาจจะไม่ได้อยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามีรายละเอียดเชิงลึกมาบอกนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสรนิวคาสเซิลกันนะครับช่วงห้าทุ่มวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับผมเริ่มต้นด้วยนักเตะที่สโมสรนิวคาสเซิลสนใจล่าสุดในเวลานี้นะครับสโมสรนิวคาสเซิลนะครับก็ได้สอบถามราคานะครับแฟรงคิเซ่นะครับกองกลางของสโมสรเอซีมิลานไปนะครับผลปรากฏว่าสโมสรเอซีมิลานนะครับต้องการค่าตัวของแฟรงคิเซ่ในราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับซึ่งจริงๆนะครับข้อเสนอนี้เองเนี่ยดูเหมือนว่านะครับทางสโมสรนิวคาสเซิลเนี่ยแค่สนใจแล้วก็ถามราคานะครับเพียงแต่ว่าถ้าถามว่าจะเซ็นสัญญากับแฟรงคิเซ่ไหมเนี่ยน่าจะตอบได้แบบชัดๆเลยนะครับไม่น่าอยู่ในดีลที่นิวคาสเซิลต้องการตัวนะครับนักเตะที่นิวคาสเซิลต้องการตัวเนี่ยผมเคยนำเสนอข่าวนิวคาสเซิลไปแล้วสองครั้งนะครับก็จะพอจะมี list อย่างที่เราทราบกันนะครับวันนี้นะครับดีลของแฟรงคิเซ่ในราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์เนี่ยดีลนี้เนี่ยไม่น่าที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่านิวคาสเซิลเองเนี่ยก็กำลังจะเสริมนักเตะตาม list ที่โค้ชคนใหม่ขอไว้นั่นเองนะครับเอ๊ะเดี๋ยวผมพูดโค้ชคนใหม่นี่ยังไม่ได้ประกาศเลยนะครับเดี๋ยวหน้าแตกอีกนะครับก็เอาเป็นว่าดีลที่นักเตะของนิวคาสเซิลสนใจเป็นไปตามข่าวตามนี้นะครับแต่ไม่สนใจแฟรงคิเซ่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าแกรี่เนวิลนะครับโอ้โหอดพูดไม่ได้เลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับเรื่องราวของแกรี่เนวิลในวันนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมานะครับว่า สโมสรนิวคาสเซิลเนี่ยอยากได้แกรี่เนวิลเนี่ยไปคุมทีมโอ้โหพูดถึงประเด็นนี้แค่นั้นแหละนะครับงานเข้าเลยนะครับก็มี คนหลายๆคนนะครับนักข่าวบ้างนักเขียนบ้างนะครับแล้วก็แฟนนิวคาสเซิลบ้างนี่ตอบ ตอบทวิตเตอร์กันแบบ แบบสนุกสนานเลยนะครับผมยกตัวอย่างของมิเกลดาเลนี่นะครับซึ่งเป็นนักเขียนนะครับได้พูดถึงนะครับว่าความหวังของนิวคาสเซิลถ้ามีแกรี่เนวิลมาคุมทีมจะเป็นยังไงล่ะนะครับโอ้โหเขียนว่าซะไม่ไม่ดีเลยนะครับก็จริงๆผมพูดแค่ว่าไม่ดีพอแล้วเนาะแต่ว่าแกรี่เนวิลก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการคุมทีมในสเปนมานะครับฉะนั้นการที่เขาจะมาคุมนิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับก็ตามนี้นะครับมันแค่เป็นข่าวเฉยๆนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพี่น้องลองสตาฟนะครับก็คือแมตตี้ลองสตาฟและชอนลองสตาฟนะครับดูเหมือนว่านะครับเรื่องราวของการต่อสัญญาฉบับใหม่ของอ่าลูกพี่ลูกน้องคู่นี้นะครับหรือเป็นพี่น้องผมไม่แน่ใจนะก็ ดูเหมือนว่านะครับสโมสรนิวคาสเซิลนะครับจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับทั้งแมตตี้ทั้งชอนลองสตาฟนะครับคือตามรายงานนะครับว่าคือเจ้าชายซาอุเองพร้อมทีมงานเนี่ยน่าจะมีตัวเลือกในใจอยู่นะครับและที่สำคัญก็คือการที่อ่าแต่ชอนลองสตาฟนี่น่าสนใจนะน่านิวคาสเซิลควรจะเก็บไว้เนาะแต่ว่าในสื่อบอกไว้ว่า รอให้หมดสัญญาอย่างเดียวนะครับก็นั่นก็หมายความว่าพี่น้องลองสตาฟนะครับจะไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่จากสโมสรนิวคาสเซิลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฟนๆของสโมสรนิวคาสเซิลกันนะครับวันนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็ได้ออกมาให้ทัศนะกับ สตีฟ บรูซเออเนี่ยครับจริงๆอ่ะตอนนี้นะครับถ้าเป็นการให้เกียรติกันนะ ทีมงานของเจ้าชายซาอุเนี่ยไม่ควรปลดสตีฟ บรูซจนกว่าจะจบฤดูกาลนี้นะครับคือมันเป็นเรื่องของยังไงอะมันเป็นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมบางอย่างนะครับในสโมสรนี่แหละนะครับว่าคนที่สามารถทำทีมได้ดีอยู่อะไรประมาณนี้นะครับหรือทำทีมไม่ให้ตกชั้นเนี่ยก็สมควรได้รับเครดิตนะครับแต่ในการที่สตีฟ บรูซเนี่ยจะได้รับเครดิตไหมเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนนิวคาสเซิลรู้ดีว่าสตีฟ บรูซคุมทีมเนี่ยมีแค่ทรงกับทรุดไม่ได้ลุ้นนี่นะครับทรงตัว บางทีทรุด แล้วก็ไม่ได้ลุ้นมีอยู่สามอย่างเนี้ยนะครับคือแฟนๆของสโมสรนิวคาสเซิลในต่างประเทศนะครับที่โพสต์ทวิตเตอร์ไว้เนี่ยมีการพูดถึงว่าสตีฟ บรูซเนี่ยไม่สามารถที่จะพาสโมสรนิวคาสเซิลเนี่ยไปสู่ความทะเยอทะยานในการคว้าแชมป์บางอย่างหรือแชมป์ที่ควรจะได้บ้างนะครับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแฟนๆนิวคาสเซิลไม่เห็นด้วยเลยที่จะให้สตีฟ บรูซทำงานต่อไปนั่นเองนะครับแต่ก็อย่าลืมว่าพรีเมียร์ลีกมันเหลืออีกเก้านัดนะครับถ้าจะให้เกียรติสตีฟ บรูซหน่อยเนี่ยก็ควรที่จะให้เขาคุมทีมให้จบนั่นเองนะครับในสื่อต่างประเทศพูดถึงว่า เคลียร์กันไปเลยนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลอสบาร์เล่กันนะครับก็จริงๆแล้วนะครับ มีนักเตะที่เป็น list ของลาฟาบ้างนิวคาสเซิลจำเป็นที่ต้องเจรจาล่วงหน้านะครับวันนี้นะครับ เรื่องราวของลอสบาร์เล่นะครับก็มีการถูกให้พูดถึงเออเนี่ย พูดถึงยังไงล่ะ ลอสบาร์เล่เนี่ยเอาตรงๆเลยนะครับในสื่อบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ต้องการเอาลอสบาร์เล่มาก็คือราฟาเอลเบนิเตสนั่นแหละแล้วราฟาเอลเบนิเตสก็มีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลนะครับลอสบาร์เล่เองนี่ก็ happy นะครับกับการที่ได้รับความสนใจและทีมที่จะการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับลอสบาร์เล่นะครับคือตรงๆเลยนะว่าถ้าจะเซ็นสัญญากับลอสบาร์เล่จริงๆเนี่ยน่าจะเซ็นสัญญากับผู้จัดการทีมอย่างราฟาเอลเบนิเตสนะครับก็เอาตามนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นดีลที่เบนิเตสเลือกไว้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับกับเรื่องราวของ ลูเซียโนสปาเลตติเออเนี่ยคนนี้ผมว่าเป็นกุนซือวัยหกสิบเอ็ดปีนะครับคือเอาง่ายๆเลยนะครับประสบการณ์ของอ่าสปาเลตติเนี่ยผมเรียกเรียกว่าสปาเลตติแล้วกันนะครับ คือเขามีประสบการณ์ทีมล่าสุดก็คืออินเตอร์มิลานนะครับก่อนที่อันโตนิโอคอนเต้จะมาคุมต่อเมื่อสิบสองเดือนที่แล้วนะครับเคยคุมโรม่าด้วยนะโรม่าก็ฟอร์มสุดยอดแล้วก็เคยคุมเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เนี่ยครับก็ที่แน่ๆเนี่ยประสบการณ์ของกุนซือวัยหกสิบเอ็ดปีคนนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับวันนี้นะครับสปาเลตติเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่สโมสรนิวคาสเซิลควรจะพิจารณาหรือไม่นะครับซึ่งในสื่อบอกนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์คนที่มาเต็งๆจริงๆเลยเนี่ยก็จะมีแค่ โปเชติโน่กับราฟาเอลเบนิเตสแค่นั้นนะครับสปาเลตติเนี่ยด้วยอายุที่เยอะแล้วนะครับแล้วก็แต่สิ่งที่สปาเลตติเด่นกว่าทุกคนเลยก็คือความตั้งใจแบบ ยังไงตั้งใจมากๆในการที่จะทำทำทีมนั่นเองนะครับก็จริงๆแล้วทุกคนก็เป็นโค้ชก็ต้องรับผิดชอบเนาะแต่สปาเลตติในสื่อบอกไว้ว่าคนนี้พิเศษกว่าคนอื่นนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดวิสมอยนะครับวันนี้เดวิสมอยเนี่ยก็สนใจนักเตะของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับก็วันนี้สนใจ อ่าใครนะ คาบี้คาเบียมากิโยนะครับคาเบียมากิโยนี่ก็เป็นนักเตะที่เล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบหก ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรหนัก หกสิบสอง กิโลกรัมนะครับก็ถือว่ามากิโยเนี่ยมากิโนมากิโยนะครับก็ถือว่าเป็นแบ็คขวาคนสำคัญนะครับจริงๆอ่ะ ผมจะพูดยังไงดีอะมากิโยนี่ถ้าถ้าสมมติว่าเดวิสมอยจะเอานะก็ควรขายไปเถอะนะครับเพราะว่าสามารถเซ็นสัญญากับโทมัสมูเนียแบบฟรีๆได้ แล้วก็เลวิงคูซาวาของปารีสได้ที่จะเป็น free agent สรุปนะครับนิวคาสเซิลมีศักยภาพพอที่จะหาแบ็คขวาที่ดีกว่ามาเกียโยได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของว่าที่ผู้จัดการทีมอีกหนึ่งคนนะครับที่ตกเป็นข่าวก็คืออังเดรโบอาสวีอาสนั่นเองนะครับวันนี้นะครับมีการเจาะถึงรายละเอียดนะครับของอังเดรวีอาสโบอาสครับว่าเขาสนใจมาอยู่กับนิวคาสเซิลไหมนะครับในสื่อเนี่ยโบอาสไม่สามารถที่จะพูดกันแบบเต็มปากได้ว่าเขาจะมาอยู่กับนิวคาสเซิลเขาให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของโบอาสเองเนี่ยอยากจะทำงานต่อไม่ว่าจะเป็นสโมสรไหนก็ช่างนะครับโบอาสเนี่ยกำลังจะออกจากงานประจำอยู่นะครับก็คือตอนนี้เจ้าตัวเองเนี่ย คุมโอลิมปิกมาเซเขากำลังจะให้ออกนะครับถ้ามาเซปลดเขาปั๊บก็จะมาอยู่กับนิวคาสเซิลได้นะครับซึ่งคำถามสำคัญ นิวคาสเซิลเป็นทางเลือกของโบอาสหรือไม่นะครับคำตอบก็คือเป็นหนึ่งทางเลือกที่สำคัญของอังเดรวีอาสโบอาสมากๆสำหรับนิวคาสเซิลนะครับก็ตามนี้นะครับต้องรอดูกันเนาะว่าใครจะมาเป็นกุนซือใหญ่ในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพตำแหน่งแดนกลางนะครับวันนี้กลายเป็นสโมสรเอเวอร์ตันนะครับสนใจที่จะเซ็นสัญญาตัดหน้านิวคาสเซิลนะครับก็คืออ่า ใครนะหกสิบสองล้านปอนด์อลันนะครับอลันนะครับกองกลางตัวเก่งของสโมสรนาโปลีนะครับถูกตั้งค่าตัวสูงถึงเจ็ดสิบล้านยูโรนะครับหรือประมาณ หกสิบสองจุดศูนย์ห้า ล้านปอนด์นะครับวันนี้นะครับกลายเป็นสโมสรเอเวอร์ตันนะครับจะยื่นข้อเสนอในการเซ็นสัญญากับอลันในราคา สี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สามสิบเก้าจุดแปดเก้า ล้านปอนด์นะครับถือว่าเซ็นสัญญากับอลันถูกมากเลยนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเชื่อมโยงกับนัก นักเตะที่เป็น key man ผมใช้คำว่า key man เลยนะครับวันนี้นะครับในสื่อต่างประเทศมีการพูดถึงว่าสโมสรนิวคาสเซิลควรที่จะไปเซ็นสัญญากับอันโตโรวิลดาวนะ อ่าเนี่ยครับทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะเพราะว่าประสบการณ์ของนักเตะวัย สามสิบสาม ปีคนนี้นะครับสามารถช่วยเหลือสโมสรนิวคาสเซิลได้มากมายเลยนะครับคือนักเตะอย่างเงี้ยมีประสบการณ์เขาจะรู้วิธีการเล่นแล้วก็ให้ทัศนะกับ ยังไงอะกุนซือคนใหม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเอาตรงๆเนาะ เมื่อเมื่อช่วงช่วงช่วงบ่ายๆอ่ะอันโตโรวิลดาวเนี่ยไม่อยากย้ายออกจากบาร์เซโลนาหรอกนอกจากสโมสรบาร์เซโลนาจะขายเท่านั้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับที่ได้รับบาดเจ็บช่วงฝึกซ้อมนะครับนักเตะที่กลับมาซ้อมแล้วนะครับวันนี้กลายเป็นแดนิโรสนะครับก็ต้องนั่งดูเพื่อนซ้อมแล้วนะครับตามรายงานจากเดลิสตาร์นะครับว่า แดนิโรสเองเนี่ยก็ต้องพักนะครับเพราะหลังจากที่ฝึกซ้อมและบาดเจ็บนั่นเองนะครับก็ตามนี้นะครับขอให้หายไวๆนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยจริงๆตอนนี้เรื่องราวของการถ่ายทอดสดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะแต่คราวนี้นะครับผมจะมาโฟกัสที่นิวคาสเซิลเลยนะครับว่าหลังจากที่เจ้าชายซาอุนะครับเจ้าชายบินซามานเนี่ยเทคโอเวอร์ไปแล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับผมย้ำอีกครั้ง หนึ่งมิถุนายนนะครับจะเป็นวันที่ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเจ้าชายบินซามานจะครอบกิจการนิวคาสเซิลแบบแบบยังไงอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างส่วนแบ่งของอันสโมสรอะไรประมาณนี้นะครับก็ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรนิวคาสเซิลนะครับในช่วงค่ำวันนี้นะครับวันนี้ผมทำให้ดึกหน่อยนะครับพอดีก็อย่างที่ผมบอกไปครับมีข่าวไหนออกมาเยอะออกมาใหม่เดี๋ยวผมจัดให้ก่อนนะครับข่าวนี้ก็จัดให้กับแฟนนิวคาสเซิลแล้วนะครับก็รอดูกันนะครับหนึ่งมิถุนายนเจ้าชายบินซามานจะเต็มจะควบกิจการแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มรูปแบบตามนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ